สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง mommyminnybabygavin นะคะ วันนี้เราได้ปลาหมึกสดมาจากทะเลค่ะ ไปตกกันเองเลยค่ะ แช่ไว้เย็นไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนนะคะ เซลล์ยังไม่ตายเลยค่ะ สังเกตนะคะ ไฟแลบเลยค่ะ อ่า วันนี้เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำปลาหมึกกันก่อนเลยค่ะ แต่อย่าลืมเหลือถุงหมึกไว้สักหนึ่งถุงนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่ตะไคร้ตามลงไปผัดจนหอมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ค่ะ ผัดควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ ตอนนี้ให้เดือดนะคะ เราจะผัดแค่พอหมึกสะดุ้งสุกเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ผัดนานเพราะว่าหมึกของเราจะได้กรอบกำลังดีค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักลงไป อ่า ก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกชี้ฟ้า พริกกะเหรี่ยงก็ได้ พริกอะไร แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ น้ำปลา น้ำตาล เกลือ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ปลาหมึกผัดน้ำดำนั่นเองค่ะ อร่อยมากค่ะ ทางใต้นิยมกันมากค่ะ แถบภูเก็ตพังงา แถวกระบี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ